สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ที่เด็ดกันนะครับเป็นที่เด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้เนี่ยนะครับวันอังคารที่ 9 เมษายนนะครับก็เป็นผลงานการจัดของทีมงานพี่ดีเขานะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองที่สนามมวยเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับผมคัดมาเรียบร้อย 3 ราย อยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับเจอกับทนายเจ้าเพชรอีสานปอสถานเมือง 43 กิโลกรัมเท่ากันไอ้เจ้าเหนือพยัคฆ์เนี่ยมันลดไปจุด2ส่วนไอ้เจ้าเพชรอีสานเนี่ยมันลดไปจุด7นะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยไอ้เจ้าเหนือพยัคฆ์ใหญ่กว่าลอยกว่าชัดเลยนะครับใหญ่กว่าลอยกว่าชัดเลยพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นหรือว่าลูกคนเหนือศิษย์กำนันลือชอ5พยัคฆ์นะครับไอ้เจ้าพยัคฆ์เหนือศิษย์กำนันเรือคนเหนือสออุดดี้ยิมตัวเดียวกันแทนทั้งคู่คู่นี้แทนทั้งคู่นะครับเหนือพยัคฆ์เนี่ยนะครับประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับล็อกลัดมาตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงหลังเนี่ยแม้ว่าจะแพ้มา2แต่ล่าสุดนะครับแจ้งเกิดได้ชนะคมกิจเล็กมาได้ส่วนในเจ้าเพชรอีสานนะครับปอสถานเมืองนี่ไอ้เจ้าแก่นอีสานปอสถานเมืองนะครับแทนทั้งคู่เหมือนกันหลานสถานเมืองเล็กนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับสาดแข้งแรงค้ำหน้าขวางหน้าดันแทงดีใจสู้นะครับแต่ตัวเล็กวันนี้นะครับฟอร์มหลังเนี่ยแพ้มารวดเลยนะครับส่วนตัวผมไปที่ไอ้เจ้าเหนือพยัคฆ์เลยนะครับแทนกับแทนเจอกันได้ใหญ่ด้วย2เรื่องของ กระดูกประสบการณ์ฟอร์มนะครับอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆเลยนะครับข้ามมาที่คู่รองของรายการครับเป็นคู่ของรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยเจอกับสินธรรมไฟเตอร์มวยไทยคู่นี้121ปอนด์เท่ากันรุ่งเรืองเล็กเนี่ยมาลดไปปอนด์หนึ่งส่วนนั้นเจ้าสินธรรมมาลดไป 1.3 นะครับโดยที่รูปร่างเนื้อตัวเนี่ยสินธรรมเนี่ยนะครับตอนถ่ายรูปนะพยายามย่อให้ตัวเท่ากันนะครับแต่จริงๆตัวมันใหญ่กว่าบานเลยนะครับสำหรับทางด้านเจ้าสินธรรมอ่ะนะครับใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยนะครับรุ่งเรืองเล็กนะครับก็ซ้อมอยู่เทียนมวยไทยแหละนะครับช่วงหลังเนี่ยประเภทมวยขวาดุดันนะช่วงหลังเนี่ยมีชนะน็อก2ไฟต์นะครับแพ้เพชรธรรมราชแล้วก็กลับมาชนะน็อกได้อีก2ไฟต์ประเภทสายต่ำทำงานนะครับสำหรับไอ้เจ้ารุ่งเรืองเล็กต้นๆจัด ส่วนในเจ้าสินธรรมนะครับไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าจิตอาสาบางแก้วนะครับคนพัทลุงนะครับประเภทมวยเข่านะครับแข้งซ้ายดีปั้มรัดฟัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงหลังก็ชนะมาติดกัน3ไฟต์เหมือนกันก่อนที่จะมาสะดุดแพ้ลักดินแดงไฟต์ล่าสุดนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่ทางด้านไอ้เจ้าสินธรรมมากกว่าซื้อความใหญ่ซื้อความใหญ่นะครับวันนี้ได้ใหญ่แน่ๆแล้วต้นๆไม่หล่นก่อนไปปลายตีอยู่แน่นะครับมาถึงคู่เอกของรายการครับเป็นคู่ของจักรยานนะครับจากกัวมวยไทยเจอกับธีรพงษ์ไกรศิลปภพบ็อกซิ่งยิมคู่นี้ตกลงพิกัดชก114แต่น่าจะชิงเข็มขัดแชมป์ True for You 115 จากกัวเนี่ยมาชั่งได้ตามพิกัดส่วนธีรพงษ์เนี่ยมันลดไปจุด9นะครับรูปร่างเนื้อตัวคู่นี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะครับดูไอ้เจ้าธีรพงษ์จะลอยกว่านิดนึงนะครับ จากัวนะครับมวยขวาฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับช่วงหลังก็มีเคยชนะธีรพงษ์มาแล้วนะครับชนะเดชพระจันทร์ชนะน็อกมังกรเพชรชนะคะแนนแวววาวชนะคะแนนธีรพงษ์อีกไฟต์หนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้ไอ้เจ้าแอดเทวดา ส่วนทางด้านธีรพงษ์นะครับคนกรุงเทพนี่แหละซ้อมอยู่ไกลเสือพกบ็อกซิ่งยิมมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับฉลาดรวดเร็วนะครับล่าสุดเนี่ยมีชนะเพชรเดินดงแพ้แหลมโพแพ้จากัวชนะมังกรเพชรแล้วก็ล่าสุดชนะไอ้เจ้ายอดบัวงามชนิดที่โคตรติดตาผมเลยฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมออกไปที่ไอ้เจ้าธีรพงศ์นะครับได้ใหญ่กว่านิดนึงได้ลอยกว่านิดนึงฝีมือกับฝีมือไม่มีกลัวนะครับวันนี้ที่ให้กัน3รายเนี่ยก็จะมีเหนือพยัคฆ์นะครับมีท่านสินธรรมแล้วก็มีธีรพงศ์นะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันยังไงฝากติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ